สอง
สวัสดีค่ะ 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 อ่า วันนี้นะคะแปลกหน้าแปลกตา วันนี้มาเจอกับน้ำทิพย์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้มีรถกระบะพามาชมค่ะหนึ่งคัน พี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะพลาดไม่ได้เลย โอเค เสียงดังชัดเจนนะคะอ่าสำหรับรถกระบะด้านหลังน้ำทิพย์นะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนมองหารถกระบะยกสูงห้ามเลื่อนผ่านเลยคลิปไลฟ์สดนี้นะคะคันด้านหลังจะเป็น Toyota นั่นเองนะจากแบรนด์ Toyota ค่ะ Rocco นะคะ สองจุดสี่ Prerunner ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยใสเลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยอ่าผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ของแถมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าสำหรับลูกค้า oatarthomecar ชลบุรีของเรานะคะ จะได้รับของแถมอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อซื้อรถกับทาง oatarthomecar ชลบุรีนั่นเอง โอ้ในรูปในคลิปไลฟ์นะคะหน้าใสมากเลย <laughs> อ่า มานะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ของแถมกันนะคะว่าสำหรับลูกค้า oatarthomecar ชลบุรีนะคะ จะได้รับของแถมอะไรกันบ้างอ่าอย่างแรกเลย สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถ Rocco กระบะ Rocco สวยๆด้านหลังทิพย์นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่าเครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ ตรงนี้ทางรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีของเราค่ะ ดูแลให้นะคะ ไม่มีเก็บตามหลัง หรือว่านะคะ มีบวกไปเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะ ฟรีเลยค่ะอ่าซื้อเงินสดค่ะนะคะ ไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซื้อเงินสดนะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จ่ายเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซื้อสดนะคะมัดจำ สามหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับตอนเออรับรถได้เลยนะคะ จ่ายตอนรับรถได้เลยนะคะ วันไปส่งรถไปส่วนไม่ต้องรับรถนะคะอ่าสบายใจได้ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์ค่ะอ่านะฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ ไปเลยค่ะ ไม่มีนะคะ บวกเพิ่มไปในยอดจัด หรือว่าเก็บตามหลังอย่างแน่นอนค่ะ ฟรีนะคะ ตรงนี้ทางเราดูแลและ support ให้ค่ะ และถัดมาค่ะ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้ไปเลยนะคะ ศูนย์โตโยต้านะคะ ทั่วประเทศเลยหนึ่ง อ๋อ พี่ทีมงานแจ้งนะคะ คันนี้ยัง warranty เหลือนะคะ เพราะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม อ่า warranty ศูนย์เหลือๆเลย สบายใจได้เลยนะคะ ก็นะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องไปกังวลใจ สามารถรถมีปัญหาวิ่งตรงเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะคะอ่า และที่สำคัญค่ะ ทางเราซื้อกรมธรรม์ดูแลนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยนะคะ ไปนะคะ ขึ้นเหนือไปเที่ยวนะคะ รถมีปัญหานะคะ แบตหมดนะคะ น้ำมันหมดโทรหา call center ได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปดูแลลูกค้านะคะ ถึงที่รถเลยอ่า ฟรีน้ำมันเต็มถังและกล้องบันทึกหน้ารถให้นะคะ ตรงนี้ฟรีไปเลยนะคะ และถัดมาค่ะ แน่นอนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลใจ ทางเราบริการสไลด์ส่งฟรีนะคะ ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายร้อยโลพันโลนะคะ บริการสไลด์ส่งฟรีเลยเหนืออีสานกลางใต้นะคะ สามารถดูประวัติการซื้อขายของเราได้เลย ลูกค้านะคะ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ oatarthomecar ของเราเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ที่ซื้อ โดยที่ไม่ต้องมาดูรถนะคะ เพียงชมเพียงคลิปรีวิวและรูปภาพเท่านั้นค่ะ วันไปส่งนะคะ รถไม่สวยไม่ต้องรับรถนะคะ หากสนใจสามารถโทรเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 ค่ะ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะคะ เบอร์พี่โอ๊ตค่ะ และสำหรับเบอร์พี่อาร์ตค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 ค่ะ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ชมกันสำหรับตัวรถนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ นั่นเองค่ะ ROCCO PRERUNNER ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นสีแดงแบบสดๆเลย มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ สีดำมาโดดเด่นเลย คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ออปชั่นเยอะมากๆ อ่า นี่เลยนะคะ มี Adaptive Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะคะ มีกล้องรอบคันมาให้อีกด้วยค่ะ อ่าสำหรับตัวโคมไฟหน้าของเขานะคะ ก็ใสๆเลยเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับตัวไฟ daylight นะคะ ขาวๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้พร้อม ระบบโซน่ามีมาให้รอบคันนะคะ กล้องรอบคันนะคะ สบายใจได้ ออปชั่นคือครบคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์กันว่าคันนี้นะ สภาพห้องเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ อ่า พอดีว่าพี่โอ๊ตพี่อาร์ตติดกิจกระทันหันนะคะ น้ำทิพย์เลยมาพาชมแทนเนาะ อ่าตอนนี้น้ำทิพย์ติดเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่องบอกเลยว่านิ่มเงียบมากๆ สภาพนะคะ ห้องเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ คันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ทำการสปานะคะ ภายในใดๆทั้งสิ้นสำหรับตัวนะคะ หัวน็อตก็อยู่ในสภาพสวยๆเลยนี่นะคะ จุด mark ต่างๆ ยังคงอยู่ครบค่ะ สบายใจได้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นั่นเอง พร้อมระบบขับเคลื่อนสองล้อค่ะอ่านะคะ มองหารถกระบะยกสูง ราคาย่อมเยานะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ไมล์วิ่ง สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพก็คืออยู่ในสภาพสวยๆเลยเดิมๆนะคะ อ่า นี่เลย นะคะ ออปชั่นก็คือมีมาให้ครบนะคะ เครื่องนิ่มนะคะ อย่างแน่นอนอัตราเร่งดีๆเลย อ่า เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับตัวฝากระโปรงเขานะคะ ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ แทบไม่มีรอยนะคะ เม็ดหินใดๆเลย รถสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนะคะ ด้านข้างนะคะ แก้มซ้ายของเขาก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ มีคิ้วนะคะสีดำมาแบบสวยสวยงามเลยตัดกับตัวรถนะคะล้อแม็กก็อยู่ในสภาพสวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แผลใหญ่ให้เห็นแบบ ขัดเคืองใจเลยเนาะนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับตัวดอกยางนะคะ ยางหนาๆวิ่งใช้งานได้แบบยาวๆเลย คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ พร้อมเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น นี่นะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมีมาให้ครบค่ะ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ และมีระบบ Blind Spot เพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกด้วยค่ะ ตัวมือเปิดนะคะ รองรับ Keyless Smart Entry นะคะ ตัวประตูนะคะ สภาพสวยเลยไม่มีนะคะลักยิ้มร่องรอยริ้วรอยแผลสดนะคะ ให้คลาดเคลืองใจเลยเนาะสภาพสวยๆเลย มีตัวกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ Used for Revo นั่นเองค่ะอ่าแผงประตูค่ะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ สวิตช์ต่างๆค่ะ ก็สวยงามเนาะมีตัวลายไม้นะคะตัดเพิ่มขึ้นมานะคะ ให้แบบภายในดูเรียบหรูดีๆนะคะ ตัวเบาะคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย สภาพเบาะหนังอยู่ในสภาพสวยๆเลยนะคะ เดินด้ายแดงมาให้เรียบร้อย มีไฟ ambient light แต่งมาให้แบบสวยๆเลยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนั่นเอง ออปชันมีมาให้ครบนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ มี ในส่วนของตัว พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ คันนี้มีได้ทำการเปลี่ยนแผ่นกรองนะคะ เป็นแบบป้องกันนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ กล้องก็ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ จากตัวเออโตโยต้าเลยแท้ๆนะคะ จากศูนย์โตโยต้าออปชั่นก็คือมีมาให้ใช้งานครบนะคะ แอร์เป็นดูโออะไรครบนะคะ บอกเลยหารถกระบะนะคะที่มากไปด้วยออปชั่นคันนี้ตอบโจทย์แถมได้เป็นแบรนด์หลักอีกด้วยอ่าสำหรับตัวประตูนะคะ หลังซ้ายก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ราวบันไดด้านข้างนะคะ ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้น อ่านี่แผงประตูด้านหลังกันบ้าง แผงประตูนะคะ ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยอ่านี่นะคะ เบาะที่นั่งด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายอย่างแน่นอนมีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ นี่เลยเย็นทั่วถึงนะคะ สบายใจได้ พื้นที่นั่งด้านหลังก็นะคะ กว้างขวางนะคะ ตัวสูงสามารถนั่งได้อย่างแน่นอน เนื่องจากเฮดรูมนะคะ ยังคงสูงสูงสบายใจได้ค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ทางเรานะคะบริการสไลด์ส่งฟรีถึงที่บ้านวันไปส่งนะคะรถไม่สวยไม่ต้องรับรถคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ภายในหอมๆค่ะ วิ่งเพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าเท่านั้นค่ะ อ่า นี่นะคะ สภาพนะคะ ตัวรถบอกเลยว่าสวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน อย่างที่แจ้งไปไม่สวยไม่ต้องรับรถนะคะ คันนี้นะคะเป็น Rocco นะคะ Prerunner เป็นตัวกระบะยกสูงนั่นเอง อัตราเร่งไม่ต้องพูดถึง เร่งดีแน่นอน และที่สำคัญใช้งานได้แบบอึดถึกทนอย่างแน่นอนนะคะจากแบรนด์หลักเลยแบรนด์โตโยต้านั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ดีไซน์ไฟท้ายของเขาก็มาแบบสวยงามเลยเนาะตัดตัดรับเข้ากับทันสมัยนะคะ ก็คือมีเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี มาให้แบบสวยงามเลย มีนะคะ ระบบเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ พื้นที่ด้านหลังค่ะก็กว้างขวางสามารถบรรทุกของได้เลยนะคะ มีสำหรับตัวล็อกนะคะมาให้เรียบร้อยอ่าสภาพสวยสุดๆ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โอ้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้น มีดวงไฟที่สามให้เรียบร้อยสำหรับไฟเบรกค่ะ ตัวไฟนะคะ ด้านหลังก็สามารถใช้งานติดได้ปกติเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เป็นสีแดงสดนะคะ สวยๆ จากโรงงานเลยเนาะอืมเป็นตัว Rocco นะคะ สองจุดสี่ Prerunner นะคะ เป็นตัวกระบะยกสูง สะโพกซ้ายก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน ไม่มีนะคะ รอยรักยิ้ม หรือว่ารอยบุบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพล้อแม็กนะคะ ก็คือสวยงามทั้งสี่วงนะคะอ่าบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไปส่งไม่สวยไม่ต้องรับรถนะคะ ซื้อจากไฟแนนซ์มัดจำเพียง สองหมื่น บาทเท่า เอ้ยขออภัยค่ะ มัดจำเพียง สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อนะคะไปเราทางเรามีเจ้าหน้าที่นะคะไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อไฟแนนซ์ผ่านนะคะหากลูกค้าฟรีดาวน์ทางเราก็คืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวนเลยนะคะ สองพัน บาท ยกเว้นนะคะ กรณีที่จัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วไฟแนนซ์ผ่านแล้วจู่ๆค่ะ เตรียมจะส่งแล้ว เปลี่ยนใจนะคะว่า น้องคะพี่เปลี่ยนใจแล้วพี่ไม่เอาแล้วอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตยึดในส่วนของตัวมัดจำ สองพัน บาทนะคะ หรือว่านะคะมัดจำมา สองพัน บาท จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านทางเรายินดีนะคะ คืนให้เต็มจำนวนเลย สองพัน บาทนะคะ ไม่มีหักหรือว่ายึดอย่างแน่นอนค่ะ สบายใจได้ซื้อเงินสดนะคะ มัดจำ สามหมื่น บาท อีก แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับที่บ้านเลยนะคะ เมื่อตอนรับรถนั่นเองไม่สวยไม่ต้องรับรถค่ะอ่ามาดูสำหรับตัวแผงประตูหลังขวากันบ้าง แผงประตูหลังขวาอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ detail ของเขาถือว่าเก็บมาดีมากๆ เดินด้ายขาวนะคะ แล้วก็นะคะมีสำหรับตัวตกแต่งลายไม้ไฟ ambient light เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับตัวประตูมาให้แบบสวยงามนะคะมีลูกเล่นนะคะอ่าแอร์ตอนหลังมีมาให้ครบนะคะ ทั้งสองทิศทางเลย นี่นะคะ detail สวยงามเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม คุ้มค่านะคะ แน่นอน แปดแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์คือฟรีทุกอย่างนะคะ ไม่มีมาเก็บตามย้อนหลังน้องคะค่าประกันค่ะ พี่คะค่าประกันไม่มีนะคะ ซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีประกันภัยให้นะคะ ชั้นหนึ่งเลย ไม่มีรวมไปในยอดจัดนะคะ สบายใจได้ค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ และซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ทางด้านคนขับเป็นพื้นที่ที่ใช้งานบ่อยที่สุดค่ะ แผงสวิตช์ต่างๆนะคะ ยังคงใช้งานได้นะคะ สวยงามเลยนะคะ ไม่มีเลือนลางนะคะ แล้วก็กระจกเป็นพับพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย เป็นระบบระบบ push start มาให้ค่ะ นี่นะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ แล้วก็มีสำหรับตัว Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะคะ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้ด้วยค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction และเลขไมล์ค่ะ สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะวิ่งมาน้อยมากๆ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ด้านหน้าเป็นพื้นที่ที่ใช้งานเยอะที่สุดนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย กระจกนะคะ มองหลังก็เป็นปรับลดแสงอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอกลางก็ อขออภัยค่ะน้ำทิพย์แจ้งผิดนะคะ กระจกมองหลังก็ยังคงสวยๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ มาให้เรียบร้อยใหญ่ ๆ เลย เดี๋ยวเราจะมาชมสำหรับตัวภายในกันว่าภายในนะคะ วิสัยทัศน์นะคะ น้ำทิพย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ นั่งเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเผื่อมีพี่พี่ท่านไหนนะคะที่สูงนะคะว่า เออเข้าไปเนี่ยหัวจะติดไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเนาะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าไปนั่งดู <coughs> มาค่ะ ขออนุญาตปิดสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต survey นิดนึง อ่า นี่นะคะ ระบบแอร์ค่ะ ก็เป็นดูโอมาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถแยกปรับอุณหภูมินะคะ ซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตามต้องการค่ะ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มีระบบนะคะกรองมี คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนระบบกรองอากาศมาให้เรียบร้อยนะคะ คือกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้เรียบร้อยนะคะ สบายใจได้เลยเหมาะกับสภาวะนะคะ ประเทศไทยปัจจุบันมากๆ และคันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อนั่นเอง พวงมาลัยเป็น multifunction นี่นะคะ ตัวหนังหุ้มนะคะ พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าเหมาะสมนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสาม และเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น ภายในก็คือหอมๆนะคะ อ่า นี่นะคะ ม่านบังแดดต่างๆ ยังสามารถใช้งานได้นะคะ กระจกก็มีมาให้ครบคันเลย ระบบเกียร์ก็เป็นออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ มีโหมด eco มาให้ปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลย แต่เบรกยังเป็นคงเป็นเบรกมืออยู่นั่นเองนะคะ นี่สามารถรับนะคะ รับสายวางสายเพิ่มลดเสียงได้เลยนะคะ และคันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ อ่า
ตรงคอนโซล
ตรงคอนโซล
ข้างๆ blind spot
<laughs> น้ำทิพย์หาไม่เห็นนะคะ อ่า นี่นะคะ มีสำหรับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อย กล้องก็มองชัดเลยนะคะ ก็ออปชันมีมาให้ใช้งานเยอะนะคะ ครบเลยนะคะ มีสำหรับตัวที่ชาร์จอะไรมีมาให้ครบนะคะ ช่อง ยู เอส บี นะคะ ก็มีมาให้ครบอีกเช่นเดียวกันค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ พื้นที่ยังเหลืออีก เยอะเลยนะคะ เปิดยังไง นี่นะคะ นี่ใช้งานติดนะคะ โอเค พื้นที่นะคะ กว้างขวางนั่งสบายอย่างแน่นอนนะคะ ใครมองหารถกระบะยกสูงนะคะ ที่ออปชั่นครบคัน แนะนำเลยสำหรับตัวคันนี้นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ blind spot นะคะ ระบบโซน่ารอบคันค่ะ รวมถึงนะคะ ก็ออปชั่นภายในก็มีมาให้ใช้งานครบเลยสำหรับนะคะ รถกระบะที่มาจากแบรนด์หลักนะคะ โตโยต้าราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์คือฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม รวมถึงสไลด์ส่งฟรีถึงที่บ้านซื้อต่างจังหวัดก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ไม่ไม่สวยไม่ต้องรับรถเลยค่ะ
อันนี้ฟิล์มยี่ห้อดีด้วยนะ
อ่า
เป็นฟิล์มไฮไฮบริดของตัวนี่นะครับ
และสำหรับตัวฟิล์มค่ะอ่าคันนี้ฟิล์มดีเลยนะคะ นี่ โอ้โห
ฟิล์มตัวนี้มีหลายหมื่นนะครับ
ฟิล์มหลายหมื่นเลยนะคะ พี่ๆทีมงานแอบกระซิบนะคะ ว่าฟิล์มคันนี้คือหลายหมื่นเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม สวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาจบการเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ พร้อมระบบเครื่องเสียงนะคะ จากแบรนด์โตโยต้าเลยเนาะ อ่า สภาพสวยเลยนะคะ เป็นสีแดงแบบสดๆนะคะ แดง Legender สวยงามมาก กระจังหน้าก็ตัดรับมาดีไซน์สวยหล่อนะคะ สปอร์ต <laughs> โอเค เดี๋ยวย่าสรุปนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ Toyota นะคะ Revo นั่นเอง สองจุดสี่ นะคะ ROCCO PRERUNNER นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะอ่าราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ บริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เหนืออีสานกลางใต้นะคะ บริการสไลด์ส่งฟรีหมดเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทวนเบอร์นิดนึงนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 ค่ะ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง อันนี้เบอร์พี่โอ๊ตนะคะ และเบอร์พี่อาร์ตค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 ค่ะ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า นั่นเอง อันนี้เบอร์พี่อาร์ตค่ะ หรือว่าจะโทรหาน้ำทิพย์ก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง หก หก นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ มองหารถสวยต้อง oatarthomecar ชลบุรีค่ะ วันนี้น้ำทิพย์ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับกระบะยกสูงสวยๆ คันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ